สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับสมรพาเพลินพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าครัวคือเก่าเด้อจ้าเด้อ นกจ้า มาผัดนกกัน นกกระทา พี่น้องว่าจักบาท40 บาทจ้าคู่นี่ รถกับเขาเพิ่นเขามาขายในหมู่บ้านไปพ้อก็เอาจ้า อันนี้ก็สุดผัด ใส่กระชายน้ำ เดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า เด็ดใบกะเพราจ้า ใบกะเพราก็งามงามอยู่ในมัดกันเป็นแพ็คละจ้า ที่ว่าแพ็คละ20 บาทเนี่ย งามงาม ใส่กะเพราหลายๆผัดนกกระทา2 ตัว แซ่บคือกันนี่จ้าผัดนกกระทา แซ่บคือจังเฮา กินไก่บ้านจังซี่นะแต่ว่ามันก็กรอบกว่ากัน เดี๋ยวเรามาสับนกต่อจ้ะ นกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว สับไปเลย นกกระดูกกรอบๆนะพี่น้อง นี่จากเครื่องของเฮาก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนี่ก็นกเนาะที่เฮาสับไว้จ้ะ ก็มีบักเขือมีบักพริกแดง แล้วก็กระชายใบกะเพรา พริกไทยจ้ะ อยู่ในนี่ก็สิเป็นกระเทียมกับพริกแกงจ้ะ มาค่ะมาลงมือผัดกันเลย ใส่น้ำมันเลย เอากระเทียมลงก่อนจ้ะ ให้มันหอมๆจังหน่อยก่อนค่อยเอาพริกแกงลง พริกแกงเริ่มหอมแล้วพี่น้อง ตักข้าวมาด้วยจ้ะตักข้าวมากินด้วยกัน เมนูนี้พ่อบ้านมักขนาดนี้ ผู้ใดมาแต่ตักข้าวมาเด้อพี่น้องตักข้าวมากินน้ำกันจ้ะ พริกแกงหอมแล้วหอมแล้ว เดี๋ยวเราเอา นกที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยจ้า ตักลงไปเลย ผัดจ้ะผัดให้นกมันสุก นี่ไข่หน่วยหนึ่งนะพี่น้อง ไข่นกกระทาจ้ะเห็นไหม ค่อยๆผัดมาให้ไข่มันแตกจ้ะ เริ่มหอมเริ่มหอมเริ่มหอม เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว สับแบบเป็นชิ้นนะจ๊ะพี่น้องไม่ได้สับละเอียด สับแบบเป็นชิ้นมันจะกระดูกมันกรอบที่จ้ะ นกกระทากระดูกกรอบ เริ่มสุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราเอานี่ลงไปเลย มะเขือนี่ มะเขือลงไปก่อน กระชายจ้า พริกไทยจ้ะบัดนี้ ใส่เข้าไป พริกไทยต้องเอาออกเป็นเม็ดจ้ะมันจังบ่เผ็ดแต่เอาใส่ส่วนเดียวกันในเผ็ด ออกให้เป็นเม็ดใส่เม็ดมัน ปรุงเครื่องเลยจ้ะ ใส่รสดีเข้าไป ชูรส ซอสฝาเขียว ซอสหอยจ้ะ น้ำตาลจักหน่อย ใส่น้ำปลาจ้ะ เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกจักหน่อยจ้ะ หยอดน้ำไปจักหน่อยพี่น้อง มันแห้ง เดี๋ยวรอให้บักเขือสุกบัดนี้ ถ้าบักเขือสุกแล้วก็เดี๋ยวถิ่มใบกะเพราลงก็ได้เลยจ้ะ โอ้ยเป็นตากินแท้ กินกับข้าวเจ้าเอามีน้ำอุจุจังหน่อยเด้อจ้ะเด้อ บ่มีข้าวเหนียวได้มื้อนี้ใส่จ้ะใส่บักพริกแดงแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลย เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นตาแซ่บบ่จ้า มาจ้าพายข้าวติบเขาเข้ามาเลยตักข้าวมาเลยจ้าพี่น้อง มามามาเดี๋ยวราดให้เลยนี่มา ตักข้าวมาตักข้าวมา ปิดแก๊สจ้า เรียบร้อย เดี๋ยวมารอเบิ่งพ่อบ้านกินจ้า เมนูของพ่อบ้าน แซ่บนัวแซ่บนัวครัวข่อยอีกแล้วพี่น้อง จะให้พ่อบ้านเป็นผู้ซิมเด้อพี่น้องเด้อเราสิว่าจังใดปิดฝาค่ะ เอาซิมพ่อบ้านซิม
อืม กรอบ
เสียงอย่างดังกลมๆนะ
กรอบ กระดูกมันบ่แข็งกินได้ทั้งกระดูกก็ผมว่า ครับ
ปิดคลิปให้แน่พ่อบ้าน
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ กินข้าวกับมัน
สวัสดีค่ะ